ในความคิดของเฮาอันนี้กันว่าสิเจ้าสิว่าในใดก็ เฮาว่าทางทางเถียงเก่าแล้วนี่รุดเป็นให้หน้าเบิดเลย แต่เฮามาทางเงินกกมะเกลือพี่ทางเงินบางลักเดนพี่บางมันนูนนินเฮบางมันเฮ็ดหยังบ่ได้บางมันแดมนี่
เออ
ให้เขาเฮ็ดเป็นเดิน
ปรับปรับเป็นเดือนเลยตัวนี้
อ่าเขาปรับเป็นเดินเนี่ยให้เฮ็ด
เขียนได้อยู่
เฮ็ดเถียงอยู่หั่นคำว่าต่อไปนะ เอามันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วสิเอาลงไปอีกก็เป็นดินเฮอยู่บางเจบาง ลักเลนบางตัวกงอันกงแดงดำเด้
โกงดำเนาะ
แม่น
เฮ็ดเดินเทียงน่าจะคักอยู่
แม่นง่ายช้าบางหันนะบางอันเถียงเก่าแล้ว
มันไผใหม่เนาะ
ง่าย ไผใหม่กับแม่นหนึ่งมาว่าดินบางหันก็เป็นดินอ่อนนะเฮาสมมุติว่าเฮาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮารุดลงไปก็มันก็ ถือว่าอันนั้นได้
โดยตัวนี้ตัวนี้ไปทูทูทูขึ้นมาเฮ็ด
แม่นตัวนี้ให้เขารันยู่ขึ้นมาให้เขารันให้เขาแปลงให้ก็คือว่าคือว่ามัน
เป็นโคนเลย
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดหมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของเราเองชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย ว่าสิเป็นแม่แม่ เอฟ ซี อ่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพียงเนาะที่ว่า คอยเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เวียงทุกๆคลิปพี่น้องเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเนาะ เพื่อมาฮอดก็จนเช็ดจนซวยพี่น้องเนาะยามนี้บัดเป็น ยามฮอด เป็นยามอ่า ที่ว่าใครแต่ว่ามัน บ่คือเก่าได้บัดนี้ มันเริ่มอ่าเปลี่ยนแล้ว บางหันสี่โมงนี่เริ่มอยาก อยากค่ำอยากมืดแต่บัดนี้ยังแจ้งอยู่บัดนี้เนาะ
โดย
มันปรับเปลี่ยนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย บางหันสี่โมงนี่ เริ่มค่ำเริ่มนั่นแหละ แต่ว่าฮ้อนกลับเข้ามาสู่ฤดูฮ้อนนะปีนี้ก็ยังว่า ธรรมดาแน่ฮ้อนก็มันบ่ฮ้อนนั่นปานใดมันหนาวลนอยู่พี่น้องเนาะ อย่างไรก็เข้ามาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะ ฮะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเห็นแหละพี่น้องเนาะ มาดีเด้อน้องเจ้าน้องจ้อย เออ น้องจ้อยอาบน้ำอยู่บ่วานนี่น้องจ้อยนี่ฮะ ยังนุ่งเสื้อตัวเก่าอยู่ เสื้อตัวเก่าได้อันนี้นะแม่นบ่
โดย
ฮ่า อ่า บ่ได้อาบน้ำมาจัก เด้อจึงเป็นตุ่มนะ นุ่งเสื้อตัวเก่าอยู่ อืมแต่ ฮ้อนนะ เฮ็ดหยังคุณสระเพื่อนคือเก่าบ่
โดย
เออ บ่จิตเพิ่นบ่ได้เข้ามาคือว่าได้ยินเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิไปเจาะน้ำจะเจาะน้ำอยู่ทางใดไปเจาะน้ำเพิ่นว่าได้ละข้าวสารมา ฟังเบิ่งอีกจักมื้อจักสองพุ่นแหละเพิ่นเป็นอะไรเขาไปเบิ่งบ่คือว่านั่นแหละ
ไปเบิ่ง
โดดบ้านใดไปเบิ่ง
รถได้รถตัวเหี้ยเพิ่นมาจกดินนั่นแหละเพิ่นจกดินอยู่หั่นเด้เพิ่นไปไปเบิ่งพาเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นจะขอสอง
อืม
สองหมื่นสี่ยังต่อก็สิลดลดลดให้อยู่บ่ทันได้ได้ต่อเพิ่นซื่อๆต่อสิต่อส่ำใดก็ยังบ่ได้ต่อ
จักให้เพิ่นบ่
เฮ็ดสามไร่ทำเฮาเฮ็ดนั่นตามวางไว้ให้ติเอาเลยนอนนอนนอนเอาเลยเพิ่นว่า
อืม
นอนเอาเลย
สองหมื่นสี่ก็ถือว่าแพงอยู่เด้เนาะแพงเติบได้เฮาอะ
โดย
และในอันความคิดของลุงเลย
ก็ยังสูงอยู่ราคาตัวนี้
เนาะ
หนึ่งสอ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 งสามนี่ยังขายอยู่ได้ต่อต่อเพิ่นสิต่อหม้องสองสองหมื่นสองบ่
เราก็ยังบ่ได้แจ้งผู้ใหญ่เพิ่นไป มันคุยกันมันบ่ได้อันนั้นเข้าใจปานใดนะจะโทรเมื่อเช้านี้เพราะว่าเพิ่นเริ่มสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำบ้านนะเพิ่น
เพิ่นโทรโข่ง
เว้าโทรโข่ง
ได้ยินเสียงโทรโข่งอาบอาบอยู่
แม่น
เสียงเสียงเข้าแฮง
ทั้งตอนคืนทั้งตอนเว้นเมื่อคืนนี่ก็เสียงตีของตุ้มเสียงเป่าชะไนจนดึกพุ่นน่ะอันเก้าโมงสิบโมงพุ้น
เออ โอ้
เพิ่นชมเพิ่นยังว่า
ฟังเว้าสิฮอดแล้วนี่เนาะ
ยังเหลือเก้ามื้อสิบมื้อนี่แหล้ว
โอ้
นับมื้อนับวันเข้าไปเลยมันเจาะเลยอืมหาหาหากระตามเบิ่งแต่เจ้าเดียวนี่เนาะ
โดย
หาตามเบิ่งเจ้าเดียวนี่แต่ในอันอ่าในความคิดของเฮาอันนี้กันว่าสิเจ้าสิว่าในใดก็เฮาว่าทางทางเถียงเก่าแล้วนี่รุดเป็นให้หน้าเบิดเลยแต่เอามาทางเงินกกมะเกลือพี่ทางเงินบางลักแดนพี่บางมันนู่นนินเฮบางมันเฮ็ดหยังบ่ได้บางมันแดนนี่
เออ
ให้เขาเฮ็ดเป็นเดิน
ปรับปรับเป็นเดือนเลยตัวนี้
อ่าเขาปรับเป็นเดินเนี่ยให้เฮ็ด
เรียงง่ายอยู่
เฮ็ดเถียงอยู่หั่นคำว่าโตไปนะ เอามันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วสิเอาลงไปอีกก็เป็นดินแฮอยู่บางเจบาง นักเลนบางตัวโกงอันโกงแดงดำเด้
โคกดำเนาะ
แม่น
เฮ็ดเดินเทียงเนาะก็คักอยู่
แม่นง่ายช้าบางหันนะบางอันเถียงเก่าแล้ว
มันไผใหม่เนาะ
ง่าย ไผใหม่ก็แม่นหนึ่งมาว่าดินบางหันก็เป็นดินอ่อนนะเฮาสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮารุดลงไปก็มันก็ ถือว่าอันนั้นได้
โดยตัวนี้ตัวนี้ก็ทูทูทูขึ้นมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นโพนเลย
แม่นตัวนี้ให้เขารันยู่ขึ้นมาให้เขารันให้เขาแปลงให้ก็คือว่าคือว่ามันอันนั้นเติบอยู่เนาะนำหันเนาะ
โดยสูงอยู่
ให้เขาแปลงเขายังให้ก็ พอดีมันก็อยู่ภาคนี้เลยก็แปะทางเมื่อแปะทางมาเลย
โดย
อ่าเฮาก็บ่ได้ขวมห้องไปลุยน้ำอีกยามฝนก็ทางน่ะ
แม่น
อ่าทางถ้าถ้าเทียงเขาอยู่ทางนั้นบัดยามฝนได้ได้ขวมแล้วบัด ได้ขวมไปฝั่งนั้นอีกค่าน้ำอีก อ่าถนนหนทางหั้นนะ
คนว่าเฮ็ดได้ก็ย้ายเอาเนาะ
เออมันบ่ยากดอกอันตัวนั้นนะเฮาปลูกเอาเพิ่นรุ่นเอาก็มาปลูกมันเป็นนานี่อยู่ ปลูกง่าย มันก็มันก็บ่ได้หลายปานใดนะทางนั้น อาจสิปะไว้ก็ ว่าตามที่ว่าไล่เบิ่งสมมุติว่า อ่าเขาว่าสมมุติว่าราคาอ่า สองหมื่นสองพัน เนาะเขาลดให้แหละ เฮาให้เขาอ่าปรับดินหรือว่า คำว่าเพิ่นลดลงนี่ก็ว่าถ้าใจ อยากขอต่อลงอีกหั้นแหละคำว่าเพิ่นนั่นน่ะ ปรับดินเฮ็ดเดินเฮ็ดเดินเถียง พอได้อันจากเถียงหลังหนึงแบบนี้นะ ปรับแปลง มันสิเหมาะกว่าเฮาเถียงเฮาสิอยู่ภาคนั้น
แม่นก็เหมาะอยู่
เออ
เหมาะอยู่อยู่ฝั่งนี้
อืม ถ้าอยู่ภาคนั้นบัดยามฝนบัด รถไปก็ไปบ่ได้อีก
เออต้องปา
มีแต่ย่าง มาแม่นต้องจอดด้วยภาคนี้ย่างไปภาคนั้น
ปาไว้ฝั่งนี้
อันนี้เฮาอยู่ภาคนี้เลย มันใกล้ทางเมือใกล้ทางออกทางเข้า
แม่น
บ้านเฮารุดน่ะให้ให้นาประมาณนั้นน่ะมีแต่ให้ละห้าหกพันหนึ่งแหละเขาเขารุด เขารุดกัน ว่าลองเฮาลองถามเชิบเบิ่งเจ้าอื่นนำบ่ดู
ถ้าเราเราถามถามถามก็ถาม ถามก็อื่นนำก็คนก็ถาม
เนาะ
ดูสิเป็นจั่งใด
<laughs> เอาเฮาคือว่า
เอาคิดเอาคิดว่าแบบ
ฮะ
เอาคิดว่าผู้นี้อยากอยากเอาถือกว่าหมู่นะ
บ่แถวนี้บ่
แถวนี้
เออ
รู้สึกเนาะน้องจ้อย เห็นว่าเฮียกลับมันจะเอาถือกว่าหมู่เนาะ
<laughs> อืม
เพราะว่าเราเป็นเป็นผู้มีทุน ทุนหลาย
เพิ่นรุดอยู่ไสเดี๋ยวนี้
จุดที่ทางเข้าดงทางไปนาลุงนั่นแหละ
อยู่นานี้
ดุดนาปรับให้นาคือกัน
อืม เดี๋ยวลมกับผู้ใหญ่เบิ่งอีกก่อนตอนแลง
โดย
เดี๋ยวเราลมกับผู้ใหญ่เบิ่งเพิ่นเบิ่งอีกคำว่า อ่า ลมกับเพิ่นแล้วถ้าสมมุติว่านั่นก็คือเฮาเว้าอันใดแปลงแปลงเดินอยู่ทางนี้ทางพุ่นก็รุดเลยรุดออกเลย อันบ่ได้อันนั้นดอกมีแต่กอหน่อไม้ซื่อมีแต่ว่าเราปลูกเอาใหม่แปลงเอาใหม่ บ่ยากดอก กอหน่อไม้ ให้ให้ได้อันให้ได้เถียงมาอยู่ฝั่งนี้บ่ยะมันจังนะ คนถอกคนทางมันก็สำบายเฮาอีกเฮาบ่ได้ควมห้องไปพุ่น พอดีแหละมันจังสิได้ใกล้ให้นี่เลยใกล้ให้ใหญ่พี่เลย
ติดตอนนี้เผาปลาสบายเนาะ
แม่น บ่เพราะว่ามันมันแดมออกมาบางลักแดนบางโพนมะเกลือหันจะกว้างเติบเด้นำหัน
โดย
อ่ากว้างเติบนำหัน ตอนแรกคิดว่าเรานี่มาใส่อันโกกหมากแดงดำหันมันคิดว่าอันนั้นบัดนี้แหละ เออลักมันก็เข้าไปอยู่พุ่นไกลเติบ นะ อ่าในเจให้หน้าให้ใหญ่บางหันก็ มันเป็นมันมีแต่ดินเฮ มันเป็นดินเฮดินหยัง อยู่แล้วนำหัน
แม่น
ให้เราไถไถขี้ดินขึ้นไปหันแปลงชะ ทำความสะอาดน้ำหันก็ได้ แต่กี้เฮ็ดกะอันกระดูกบ่อยู่หันคือเห็นขุมเห็นหยังมัน
โดย
ฮะ
โดย
อ่า เดี๋ยวเราย้ายเราลองหลายบ่อนนะเถียงนี่เนาะ
อืม
ย้ายไปอยู่หลายบ่อน <laughs> อืม สามให้ เดี๋ยวปรึกษากับผู้ใหญ่เบิ่งอีกก่อนเทื่อหนึ่งเฮาก็ยังอัน ตัดสินใจบ่ได้ยังบ่ได้ลมกับเพิ่น อ่าแต่ว่าราคาเพิ่น อ่าเว้ามา สองหมื่นสี่ แต่ว่าเพิ่นว่า ลองต่อเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าสิต่อเพิ่นส่ำใดเนาะ
โดย
อืม อืมๆ จักคันรถเพิ่นคันเดียวบ่
สองคัน
สองคัน
เพิ่นเพิ่นไล่จะว่าสองมื้อ สองมื้อหรือสามมื้อพู้นแหละ
อยู่หั่นน่ะบ่
โดย
นะอันหัวหน้าเพิ่นบ่ไปเบิ่งเช้านี่
แม่น
อ่า มันตูมเลยเนาะ
แม่นแต่ตูม
เออ อืมใครฮู้ฮู้ราคาได้ฮู้นั่นน่ะมีแต่ว่า ถามเบิ่งปรึกษาเบิ่งอ่าผู้ใหญ่เพิ่นคันเพิ่นว่าเออเฮ็ดโลดก็คือว่า ต่อเพิ่นแล้วก็ เราก็พากันดุดเลย เพราะว่าก็ย้านฝนตกจักหน่อยฝนตกฝนหยังบัด นะ มันสิโลม มีแต่ว่ามื้อแลงน่ะสิอ่าโทรหาเพิ่น โอ้เด้ออากาศแฮงอันนั้นเผาไปแต่ละมื้อเนาะ แฮงเอาแฮงหยังไปพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดซะไคแน่บ่ปาก
โดย
ฮะ
โดย
ไคแล้วบัดนี้เนาะ
มาเลยเนาะ
อ่ามาใส่ ทาเรื่อยเอาได้ยาก็บ่
แม่นแล้ว
ทาเรื่อยทานั่นใส่นำ อ่านั่นเมาบ่ทายามันนานแห้งเด้ เฮาบ่นั่น น้องจ้อยก็ไปนำบ่เบิ่งเช้า
บ่
บ่ได้ไปมีแต่ลุงนี่
ไปซัก
เออ
เลื่อนรถออกไปแล้วพบเพิ่นในทางลัดลัดไปเลยว่าสิไปหาเพิ่น
อ
เพิ่นืมาเลยเลยไปไปเบิ่งเลย
ม อืม เพิ่นมาจกดินอันขายบางเขาท่านหมอเพิ่นเอานี่บ่
แม่น
เออ
คือถมแล้วแล้ววะเป็นตัดหมอก็ได้
ถึงกึ่งโค้งไงได้เห็นในคลิปเขาเจ้า
อืม
<laughs> เขาเฝ้าจังหน่อยเดือนหกแล้วยันเขาเฮ็ดนาเฮ็ดหยัง อืม ก็คือว่าทางนี้เอ่อบ่ได้ค่อยเฮ็ดนาไวปานใดทางนี้เนาะทางเฮากล้าจนใหญ่ทางชุมเจ้ายังบ่ได้กล้าตอนนั้นเนาะ
แม่น
เออบ้านเฮานี่วิทย์วิทย์บุญใหญ่นี่คือว่า
เริ่มหวานเลย
อ่าเริ่มหว่านได้ได้น้ำน้ำบ่ได้ถ่าน้ำฝนนะเถื่อไผมีน้ำหนองก็หว่านแล้วได้
ดูดหวานเลย
ฝนตกแม่นดำรถ วิทย์บุญใหญ่นี่คือว่า พากันเริ่มไถหุดไถหยังรถได้น้ำบาน ฝนตกนี่แม่นมีน้ำน้ำให้นานี่แม่นเขาลำรถ หากเฮ็ดไว้ก็ เฮานั่นก็งามได้ข้าวมันก็ได้ต่างกันอยู่เด้
แม่น
เฮ็ดทันฟ้าทันฝนแต่ละปี อืม มีแต่ว่าอัน รอรอรอฟังคำตอบมื้ออื่นเนาะคำว่านั่นแหละคำว่าเราได้อ่ามาคุยกับเพิ่นมื้อแลงแหละคำว่านั่นก็ลุงเอาเบอร์เพิ่นไว้อยู่บ่
โดย
เออ ถ้าว่านั่นก็เอาเบอร์เพิ่นไว้ลางเทื่อมื้อแลงเราคุยกับเพิ่นน่ะก็ มีแต่ว่า คำได้คำตอบแล้วเราโทรมาใช้ก็ คำเพิ่นว่างก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดเลยนะ มันจั่งสิบ่อั่นเสียเวลาที่ว่าเราอยากเฮ็ดแนวอื่นแนวหยังก็ บัดเรามาแล้วเราแล่นออกไปเบิ่งนำหลังแต่ว่า คือเราเว้าหั้นแหละให้อ่า บางทีบางไว้เฮ็ดเถียงน่ะให้มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นน่ะให้มันหลุดเราหลุดคุ้งเบิดเลยเด้อฝั่งน่ะ คุ้งเป็นคุ้งแดนเบิดเลยทางนั้นทางนี้ มันจั่งอันนั้น เราไปแล้วเราหาเสียมไปพังอีกหลักมัน หลักแถวกลางแถวหยังให้มันมีหลักแหน่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่นาน้องจ้อยน้องจ้อยฮะ <laughs> มีแต่เคยขุดเนาะ <laughs> มีแต่เคยขุดเนาะสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่ มีแต่หาซื้อเลยขี้งัวนำแถวนำบ้านนี่คือว่าขี้งัวหลายแท้ เก็บให้เขาเก็บใส่กระสอบแล้วไปหายายใช้ดุดแหละเนาะลุงเนาะ อ่างามปานหยังเด้ บ้านเฮานี่โอ้ย บ่มีดอกขี้งัวอันกองในเดินบ้าน เขาเก็บญาติกันเฮาบ่ได้ซื้อซ้ำ เฮ็ดจนเขาเป็นสระพูนเป็นหยังบ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย อืมได้อีหลีนำเฮือนนั่น อ่าเนาะบางเฮาไปมื้อนั้นเนาะเดียวไปนำเดินป๊าดเด้อ นำเก็บได้ฮอดสองสามรถไถ
เออได้แล้ว
บ้านเฮานี่ญาติกันนะขี้งัวนี่เป็นแบบว่ามันใส่ปีนี้น่ะงามได้ฮอดสองปีหั้นนะ มันกลัวปุ๋ยเด้ ปุ๋ยนี่ใช้ปีนี้ปีหน้าก็ได้ซื้อใช้อีกได้ปุ๋ย ขี้งัวนี่ใช้ปีนี้ปีหน้าก็ยังงาม ทางอันเจ้าของเรานี่อยู่แถวบ้านนี่บ่เดียวนี่
โดย
อืม เพิ่นจกหนองเลยบ่คือว่าแนวใดคืออยู่เฮิง
จกแปลงอันนั้นน่ะไป มีรถผ่อนออกพาดุดนาเขา
อืมช่วงนี้แม่นบ่
ช่วง
เออ อืม พี่น้องเนาะมีแต่ว่า อ่ารอฟังคำตอบจากผู้ใหญ่ ว่าเพิ่นก็ให้เฮาถาม ถามเบิ่งและแนวใดก็แจ้งเพิ่นไปนะ คำเพิ่นว่าแนวใดเฮาก็นั้นแต่เพิ่นก็ ว่าเมื่อวานนี้เฮาก็ลองถามกันเบิ่งซื่อพี่น้องแต่เพิ่นบอกให้เฮาถามหาเบิ่งรถ ว่ารถกลับบ้านนี่ก็เพิ่นบ่ได้มีเนาะรถกลับบ้านนี่เนาะ
แม่น
กลับบ้านนี่ก็บ่ได้มีโอ้คันมันใกล้บ้าน อ่าชุมเฮานี่ ถือว่า สิได้ถูกอยู่คันมันใกล้ซำเชนูนี่เขาแล่นมารุดอยู่แถวเชนู แถวชุมลุงเพิ่นออกมารุดอยู่ อันนี้ยังไกลยังเพิ่นบ่อยากมาเฮาก็บ่ได้ถาม ลองเบิ่ง เมื่อบ่แลงก่อนสิลองเว้าหยอกแล้วลองเบิ่ง <laughs> เขาเฮ็ดนั่นซ้ำนี่นั่นประมาณมื้อมื้อหนึ่งมื้อสองนี่ซ้ำนี่ยันแล้วเด้อ ซ้ำนาน้องจอยนี่ บ่ได้เฮิงได ชุมนารุดนะ
สองคันกันนี่
คันเดียว คันเดียวฮะชุมเพิ่นเฮ็ดไว้
สละเนาะ
แม่นฮู้แบบว่าฮู้วิธีเฮ็ดนะ เดี๋ยวนี้เขาไถสวนมัน ส่วนหลายนำบ้านก็มันช่วงนี้คนปลูกมันนะครับฝนตกนะ มื้ออ่ามื้อก่อนหั่น ลารุดอยู่ใกล้ใกล้นาเฮาหั่น เจ็ดไร่ เจ็ดไร่นะ สองหมื่น แต่ว่านะว่าแต่ละบ้านมันก็บ่คือกันราคาแถวรถน้อยรถหลาย ถ้ารถหลายก็คำเจ้าบ่เฮ็ดบัดหมู่เฮ็ด
แม่นแหละ
<laughs> คำรถน้อย บัด มัน
มันคัดเอาเนาะ
อ่ามันคัดเอา อืม อ่ะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ จะให้น้องจ้อยโจมโจมเข่าเขาไว้น้องจ้อย โจมเข่าเขาไว้ อ่ะมาดี เอฟ ซี กัน
เออสบายดี
อ่า อ่ะพี่น้องเนาะ เอาเข้าเขาไว้ไว้ ไว้ถ้าอัน บ่จิตบัด โอ้จักเพิ่นสิมามื้อใดวะ ย่อได้บ่
เป็นห้าสิบโลบ่นักครับ
<laughs> รถกันเจ้าน้ำก็นัดมือใหม่อีกเด้ โอ้ยว่าสิได้มีแผนตัวแล้วเขาจังสิ <laughs> เขาจังสิอยากมา
วานมามาฮอดแต่หันเนาะ
แม่รถเล่าบ่หวาน
แม่น
ฮะ
แม่นรถโทแล้วเจาะเจาะน้ำเลยเป็น ใส่เป็นใดมันบ่ขึ้นเลยก็ได้
เออ
ได้มันลอย
เออเห็นเพิ่นเว้าอยู่ว่า อัน มื้ออันวันค้านเพิ่นว่าข้อยสิไปคุ้มเขาเองเพิ่นข้อยสิไปนำเพิ่นว่ามื้ออันอ่ามื้อนี้เขาแปลงไดเพิ่นว่าแต่ว่าเฮาหากคิดว่าบ่แม่นรถลาวจอดอยู่หั่นรถลาวเนาะ
เออเล่า
เฮาเห็นรถหั้นแหละเฮาเลยโทรใส่เฮาตอนเฮาแล่นออกไป
ไปไปกินข้าว
หา หาบ่เห็นคน
เอาไปไปไปกินข้าว
เออได้ง่อยนี่คำพิวหน่อยหนึ่งนี่ย่อมตัวเดียวนี่แหละ
บ่ขึ้นนะ
บ่ขึ้นเนาะได้ได้ง่อย
เพลงเพลงก็เพลงยาก
ฮะ
เอาเพลงก็เพลงยากมันผิว
แม่นแม่
เจ็บ
คำพิวอะไรแบบเงี้ยพิวแล้วนึงพูด
เพลง เรื่องแต่ขอต่อมาแล้ว
เชื่อชื่อแต่อันขอตอนมีสองมีสองโทใหญ่เนาะมีสองโทอ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไรมาสวยแน่พี่น้องเนาะอำลาพ่อแม่พี่น้องไปอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนเนาะหักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยอ่าคุยเรื่องอ่ารถปรับดินเนาะพี่น้องเนาะปรับดินที่นาของน้องจ้อยกับน้องแก้วเห็นแหละว่าเพิ่นพารถไปเบิ่งเมื่อเช้านี่อ่าเพิ่นเว้าสองหมื่นสี่แต่ว่าเฮายังบ่ได้ต่อเราคมราคาเพิ่นดอกพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิแจ้งผู้ใหญ่เพิ่นไปอีกเทื่อนึงพี่น้องผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ